สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ตำนานเทพกู้จักรวาล เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่ สิบสี่ ขัดเกลาปราณชีวิต งั้นทำอย่างไรดีกับศิษย์หญิงชิงผู้นี้ล่ะ ฉินมู่ซึ่งฟื้นเรี่ยวแรงจนลุกได้ในที่สุด จ้องมองศิษย์หญิงชิงที่ยังคงตะลึงจากความช็อก เอางี้สิ ท่านยายสีตาลุกวาวเมื่อนึกถึงสิ่งที่กำลังจะกล่าวต่อ นางใช้ศอกจิ้มสีข้างฉินมู่จนเด็กน้อยที่กำลังเหนื่อยจัดแทบเสล้มจากนั้นนางก็กล่าวอย่างซุกซน พวกเราน่าจะไว้ชีวิตนางนะให้มาเป็นเจ้าสาวของเจ้าดีไหม เจ้าหน้ามู่เอ๋อตอนเล็กๆก็น่ารักดีอยู่หรอก ตอนนี้เจ้าเติบใหญ่แล้วไม่น่ารักน่าชังเหมือนเดิม แต่คราวนี้น่าทำไมเจ้าไม่ฉวยโอกาสมีลูกเด็กเล็กแดงกับแม่สาวคนนี้ซะเลยล่ะ ทารกน้อยตัวตุ้ยนุ้ยแดงๆของเจ้าจะต้องน่ารักมาก แน่ๆยายและชอบชอบเด็กทารกอ้วนตุ้ยนุ้ยเนี่ย ฉินมู่ชำเลืองมองศิษย์หญิงชิงที่สารรูปไม่ต่างอะไรกับสุกร ท่านยายข้าว่าไม่เอาดีกว่า ชิง ถ้างั้นข้านางเสียให้สิ้นเรื่อง คนแล่เนื้อกล่าว ไม่มีใครทันรู้ตัวว่าคนแล่เนื้อมาโผล่ข้างหลังศิษย์หญิงชิงตั้งแต่เมื่อไหร่ มีดในมือของเขาปักข้างหลังทะลุถึงหัวใจของศิษย์หญิงชิงเรียบร้อยแล้ว ถ้า ท่านปู่คนแล่เนื้อทำไมต้องฆ่านางด้วย ฉินมู่ถามตะกุกตะกัก ปู่คนแล่เนื้อดึงมีดออกจากศพใบหน้าเปื้อนยิ้มของเขาเจือด้วยความงงงวยเล็กน้อย อ้าวก็เจ้าบอกว่าเจ้าไม่เอานางแล้ว ข้าจะเก็บนางไว้ทำไมล่ะ ฉินมู่ขยี้เท้าขัดใจต่อให้เขาอยากจะทำลูกกับศิษย์หญิงชิง แต่ตอนนี้เขาก็ยังเป็นแค่เด็กสิบเอ็ดสิบสอง แล้วนอกจากผู้เฒ่าเหล่าเหยียดที่เขาเห็นหน้ากันอยู่ทุกวันหมู่บ้านใกล้ๆก็มีแต่พวกคนที่ลึกน่ากลัว เขาไม่เคยได้เจอเด็กวัยใกล้เคียงกันมาก่อน แม้ว่าจะไม่เคยมีเพื่อนเล่นเลยแต่เขาก็ยังมีหัวใจอ่อนเยาว์ที่อยากเล่นสนุก กลับบ้านกัน ผู้ใหญ่บ้านประกาศความประสงค์ขณะที่หันหน้าไปมองซากโบราณในหุบเขา พวกเรามีแต่คนทุพพลภาพคร้านจะแบก เจ้าอยากกลับก็กลิ้งกลับไปเองสิ ว่าแล้วนักปรุงยาหันไปยิ้มให้ฉินมู่แล้วกล่าว อาจเกือบลืมเลย พวกเราเตรียมโลหิตวิญญาณทั้งสี่ไว้ แต่เพราะเมื่อคืนเจ้าไม่ได้กลับบ้านข้าเลยเอาติดตัวมาด้วย ฉินมู่พยักหน้ารับถ้วยกระเบื้องสี่ถ้วยที่นักปรุงยายื่นให้จากนั้นดื่มพวกมันเข้าไปหมดรวดเดียว เขาฝืนเดินตามพวกผู้เฒ่ากลับบ้านขณะที่โคจรปราณวิชากายเจ้าแดนดินสามอมตะไปด้วย พลางบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในซากโบราณเมื่อคืนนี้ สีหน้าของท่านยายซีที่สงบนิ่งกลับหวั่นไหวขึ้นมาเล็กน้อย มารและเทพ ใบหน้ามหึมาที่ประกอบจากความมืดและโครงกระดูกสตรีศักดิ์สิทธิ์ น่าสนใจ น่าสนใจเฮ้เฮ้ ผู้เฒ่าคนอื่นๆก็แสดงท่าทีสนใจบ้างนิดหน่อย แต่ไม่มีใครซักไซ้ไล่เรียงต่อ ฉินมู่เห็นดังนั้นจึงอ้าปากถาม ท่านยายและท่านปู่ไม่มีใครอยากรู้เบื้องหลังเรื่องราวของซากโบราณนี้เลยหรือ นักปรุงยาถอนหายใจยาว เฮ้ออาณาจักรของถวยเทพที่เคยรุ่งเรืองในอดีต บัดนี้ล่มสลายเหลือแต่เศษธุลี ตอนนี้เจ้าบอกว่าโครงกระดูกของพวกเทพยดาลุกขึ้นมาเต้นกระดอกกระแดกกลางดึกน่าเหรอ หรือว่าพวกเขายังมีห่วงหนักหนาถึงไม่ยอมตายสนิทสนิทไปสักที เฒ่าใบจ้องนักปรุงยาอ่านริมฝีปากของเขาจากนั้นกล่าวว่า ไม่ว่าพวกเขาจะตายสนิทหรือไม่สนิทแต่มันมีประโยชน์อะไรที่จะฝืนดำรงอยู่ในโลกทั้งๆที่ตายไปแล้ว พวกเทพที่ไร้สาระการกระทำที่ไร้ประโยชน์เราจะใส่ใจอะไรกับเรื่องราวของซากโบราณนี้ล่ะ นี่เจ้าหูหนวกจริงๆน่าเหรอ นักปรุงยาถามด้วยสีหน้าหลอน มีพิรุธอีกแล้วนะและเพ่งดูหูของเท่าหนุก ใบหูของเท่าหนุกหล่อจากเหล็กทั้งชิ้น มันถูกใช้ทดแทนเลือดเนื้อจริงที่เขาเคยมีอยู่ เท่าหนุกเลยถอดหูเหล็กออกมาจากข้างหัวของเขา ใบหูเหล็กมีแกนเหล็กยาวสามนิ้วไว้สำหรับเสียบเข้าไปในช่องหูเพื่อให้หูเหล็กติดอยู่ดี ยัดไอ้นี่เข้าไปให้ทะลุหูเจ้าสิ เท่าหนกย้อนหยามหยาม แล้วเดี๋ยวก็รู้เองว่าข้าหนวกจริงไหม นักปรุงยาทำได้แค่ยิ้มนิดๆแล้วก็หุบปากไป เห็นเช่นนั้นเท่าหนกก็เสียบหูเหล็กกลับที่เดิมแล้วหันไปคุยกับเท่าใบ ช่วงนี้ข้าใส่หูเหล็กนี่ไม่ค่อยสบายเลย ว่างๆเจ้าช่วยแก้ให้หน่อย เท่าใบช่างตีเหล็กพยักหน้ารับ พวกปู่กูทำเอาฉินมู่อึ้งกิมกี่ เขาไม่เข้าใจว่าประเด็นหูเหล็กของเท่าหนกน่าสนใจกว่าซากโบราณตรงไหน มู่เออแดนโบราณวินาศแห่งนี้เต็มไปด้วยปริศนาเยอะแยะเกลื่อนกลาด ท่านยายซีกล่าวพร้อมรอยยิ้ม นอกจากอาณาจักรเทพในหุบเขานี้แล้ว ก็มีเรื่องราวลึกลับมากมายอีกนับไม่ถ้วน หากเจ้ามัวแต่ใช้เวลานั่งครุ่นคิดสงสัยมันคงไม่มีเวลาได้ทำอะไรกันพอดี และระหว่างที่พวกเขาเดินกลับไปทางหมู่บ้านพิการชราผู้ใหญ่บ้านก็กล่าวด้วยเสียงขรึม ในเมื่อเจ้าสามารถปะทะรับมือกับกระบี่วิเศษของเด็กนั่นด้วยท่อนไม้สั้นสิบหกนิ้ว แสดงว่าพลังโจมตีของเจ้าไม่ได้อ่อนด้อยเลยประสบการณ์ครานี้ช่วยให้เจ้าฝีมือรุดหน้าอย่างเห็นได้ชัด ท่านปู่ผู้ใหญ่ทำไมข้าถึงบังคับวัตถุแบบพวกเขาไม่ได้ล่ะ ชินมู่สงสัยใจก็หวั่นคำตอบ ปราณชีวิตของข้าสามารถขับเคลื่อนเข้ากิ่งไม้หลิวไปไกลได้แค่สิบหกนิ้วเอง เขาอิจฉาศิษย์เยาว์พวกนั้นที่สามารถบังคับกระบี่บินด้วยปราณชีวิต ขณะที่เขาทำไม่ได้นักปรุงยาได้แต่ส่ายหน้าอย่างเงียบงัน ปราณชีวิตของคนธรรมดานั้นปราศจากคุณสมบัติธาตุพวกเขาบังคับวัตถุบินไม่ได้ เนื่องจากปราณชีวิตที่ไร้คุณสมบัติธาตุมิอาจทำเช่นนั้นสำหรับคนธรรมดาสามารถใช้ปราณชีวิตห่อหุ้มกิ่งหลิวสิบหกนิ้ว เพื่อต่อสู้รบรากับผู้ฝึกยุทธอย่างศิษย์พี่ฉูโดยที่กิ่งหลิวไม่หักไปนั้น ถือว่าฉินมู่มีความสำเร็จอันสูงส่งแล้ว ก็เพราะว่ากายวิญญาณและสมบัติเทวทานกวิญญาณของเจ้า ยังไม่ถูกปลุกพลังขึ้นมาสักอย่างเลยน่าสิ ไม่ต้องกังวลไปหรอก ผู้ใหญ่บ้านพูดด้วยสีหน้าสงบไร้พิรุธ ขนาดยังไม่ปลุกพลังเจ้ายังเอาชนะผู้ฝึกยุทธเชี่ยวชาญขั้นทานกวิญญาณลงได้ นั่นแปลว่าถ้าเจ้าปลุกพลังกายาและสมบัติเทวะได้เมื่อไหร่ เจ้าจะเหนือล้ำกว่าทุกคนแบบคนละชั้นกันเลย ท่านยายซีและคนอื่นๆต่างก็ภาคภูมิใจในตัวฉินมู่ ศิษย์พี่ชูเป็นนักฝึกยุทธระดับสูงสุดของขั้นทานกวิญญาณ การควบคุมกระบี่ใกล้ตัวนั่นก็แสดงว่าเขาใกล้ที่จะบรรลุวรยุทธ์ขั้นห้าธาตุเต็มที่แล้ว การที่ฉินมู่ซ้อมศิษย์พี่ชูด้วยท่อนไม้จนตายได้ ยืนยันพวกผู้เฒ่าว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านกล่าวเกี่ยวกับกายาเจ้าแดนดินที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนนั้นไม่ใช่เรื่องโกหกพกลม นักปรุงยาหางตากระตุกรัวๆเมื่อครุ่นคิด เรื่องที่มู่เอ๋อมีกายธรรมดาคงจะปิดไว้ได้ไม่นานหรอกถึงเวลานั้นคนพวกนี้คงผิดหวังเสียใจจนอาจจะออกไปถล่มยุทธภพหลายจักรวรรดิ แต่ถึงอย่างไรมันก็น่าแปลกอยู่ดีที่เขาสามารถสังหารผู้ฝึกยุทธระดับสูงได้ด้วยท่อนไม้เล็กๆหรือเขามีกายาเจ้าแดนดินจริงๆหรือว่าเป็นแค่ผลลัพธ์ของการดื่มโลหิตวิญญาณเป็นน้ำแม้จะเค้นสมองค้นความรู้ที่มีทั้งหมด นักปรุงยาก็ไม่อาจตอบข้อสงสัยของตนเองได้จึงได้แต่พิศวงงงงวยการบริโภคโลหิตวิญญาณทั้งสี่ ทำให้ปราณชีวิตในร่างของฉินมู่สูบฉีดพลุ่งพล่านมากขึ้นมากขึ้น ผลของมันทำให้กล้ามเนื้อที่อักเสบฟื้นฟูกลับเป็นปกติ เลือดลมและปราณชีวิตก็ไหลเวียนดีขึ้นเมื่อความเหนื่อยล้าเหือดหายไปจากร่าง ฉินมู่ก็เร่งฝีเท้าขึ้นไปอีก เฒ่าหม่าเฒ่าเป๋และผู้เฒ่าคนอื่นๆเห็นนั้นก็ตกตะลึง แต่ก็เงียบๆไว้ตามฉินมู่ไปโดยไม่กระตกกระตาก ฉินมู่พบว่าการฝึกปรือกายาเจ้าแดนดินสามอมตะระหว่างที่กำลังวิ่งนั้น ช่วยเพิ่มความเร็วการสั่งสมบ่มเพาะฐานพลังยุทธทั้งยังมีโลหิตวิญญาณทั้งสี่ช่วยเสริม การฝึกปรือของเขาก็ยิ่งรุดหน้าเข้าไปใหญ่ ทำเอาฉินมู่เข้าสู่สภาวะลืมเลือนโลกภายนอกและวิ่งตะบึงไปอย่างรวดเร็ว เขาลืมกล้ามเนื้อที่เคยเจ็บปวดร้าวของตน ปราณชีวิตไหลเวียนโคจรทั่วร่างกายของเขาเร็วขึ้นเร็วขึ้นแทรกซึมหล่อเลี้ยงไปทั่วเนื้อหนังกระดูกเส้นผมและเล็บ วิ่งเร็วสุดฝีเท้าความเร็วของฉินมู่ในตอนนี้ทะลุสถิติที่เขาเคยทำได้ แต่กระนั้นเจ้าตัวก็ไม่ได้นึกคิดอะไรรู้สึกก็แต่ความโล่งหวิวเบาสบายเมื่อได้วิ่งโลดไปตามใจสั่ง เหงื่อสีขุ่นเริ่มหลั่งไหลจากทั่วร่างเขา ที่เจือในหยาดเหงื่อนั่นคือเศษขี้ไคลสีดำและกากไขมันสีขาว แต่ฉินมู่ไม่รู้ตัวว่าร่างของตนกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร นักปรุงยาและผู้ใหญ่บ้านลอบสบตากันด้วยความทึ่งใจ เท่ามาตอนไหนนะที่เจ้าเริ่มใช้ปราณชีวิตขัดเกลาร่างกายจู่ๆนักปรุงยาก็ถามขึ้นมา อ้อตอนที่ข้าบรรลุระดับสูงสุดของขั้นทานกวิญญาณน่าสิเท่ามาตอบอย่างจริงจัง ตอนนั้นนะข้ากำลังฝึกวิชาหมัดอยู่แล้วจู่ๆก็สามารถไล่วิชาหมัดเทววิชาแรกได้ วิชาหมัดขัดเกลาปราณชีวิตของข้าก็ก่อรูปเป็นมังกรเขียวพันรอบๆแขนของข้า นักปรุงยาได้คำตอบก็หันไปมองเท่าเป๋ต่อ ส่วนข้า ก็ตอนที่บรรลุระดับสูงสุดของขั้นทานกวิญญาณเช่นกัน วันที่เกิดขึ้นนะข้ากำลังวิ่งตามไล่ลมอยู่หมาย จะเดินข้ามฟ้าเหยียบก้อนลมต่างพื้น และจู่ๆข้าก็พบประสบการณ์ปราณชีวิต ขัดเกลาปราณชีวิตของข้าเริ่มหวีดหวือผ่านทุกรูขุมขนเหมือนกับว่าเป็นสายลม ตอนนั้นข้าตื่นเต้นดีใจมากจนเผลอก้าวพลาดร่วงลงมาจากท้องฟ้าแทบตายแน่ ประสบการณ์ของข้าก็ไม่ต่างจากพวกเจ้า นักปรุงยากล่าวพลางถอนหายใจ ตอนที่ข้าลองขัดเกลาหล่อหลอมร่างกาย โดยใช้สมบัติเทวทานกวิญญาณแทนเตาหลอมยาและปราณชีวิตแทนสมุนไพร นี่ทำให้ข้าพบกับประสบการณ์ปราณชีวิตขัดเกลา และตอนนั้นปราณชีวิตก็รีดหลอมร่างข้าประดุจเปลวไฟสุมหม้อ แต่ดูฉินมู่สิเขายังไม่ทันทลายกำแพงแรก เลยแต่กลับเริ่มกระบวนการขัดเกลาร่างกายได้เสียแล้ว เออกายาเจ้าแดนดินนี่เจ๋งจริงๆ เท่าเป๋หัวเราะ พวกเรากายวิญญาณได้แต่อิจฉาละนะ นักปรุงยาทำหน้าเลี่ยนๆแต่ไม่ได้พูดอะไรอีก หากว่าฉินมู่มีกายาเจ้าแดนดินจริงเขาคงไม่ประหลาดใจขนาดนี้ เท่าเป๋และเท่าหมาปัดคำอธิบายความพิสดารของฉินมู่ทุกๆอย่างให้กับกายาเจ้าแดนดิน แต่นักปรุงยารู้ดีว่ามันไม่จริงการที่กายธรรมดาของฉินมู่พบประสบการณ์ปราณชีวิตขัดเกลาได้เหนือล้ำล่วงหน้ากว่าผู้คนที่ครอบครองกายวิญญาณ เรื่องแบบนี้ทำยอดฝีมือรอบรุยุทธ์อย่างนักปรุงยาเป็นไก่ตาแตก นี่ขนาดมู่เอ๋ยยังไม่ได้ปลุกกายาเจ้าแดนดินเลยนะถ้าลองได้ปลุกพลังเมื่อไหร่ เขาต้องใช้ปราณกายาเจ้าแดนดินควบคุมวัตถุได้แน่ๆเฮ้ๆท่านยายซีพูดอย่างตื่นเต้น แม้แต่ราชครูจักรวรรดิสันตินิรันดร์ตอนอายุเท่ากันก็คงเทียบไม่ได้กับขี้เล็บของมู่เอ๋อใช่ไหมล่ะ นักปรุงยาฟังแล้วก็ใจหนัก อึ้งลอบมองผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเงียบคำไม่พูดอะไร กายาเจ้าแดนดินไม่มีอยู่จริง ดังนั้นปราณกายาเจ้าแดนดินจะมีจริงได้อย่างไร ปราณชีวิตธรรมดาไม่มีทางควบคุมวัตถุได้ เมื่อฉินมู่พบเรื่องนี้คำโกหกของเขาก็จะถูกเปิดโปงในที่สุด แต่ก่อนหน้านั้นฉินมู่จะต้องสามารถปลุกพลังกายาเจ้าแดนดินของเขาให้ได้เสียก่อน และนั่นหมายความว่าเขาจะต้องทลายกำแพงทางกวิญญาณ แต่ว่าคนธรรมดาทำอย่างไรถึงจะทลายกำแพงทางกวิญญาณได้นะ ผู้ใหญ่บ้านขมวดคิ้ว การดื่มกินโลหิตวิญญาณทั้งสี่ได้ผลจริงๆน่าหรือ และเขาจะปกปิดความจริงจากทุกๆคนได้อีกนานเท่าไหร่ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า